ราศีมีนและลัคนาราศีมีน ในเดือนตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ เปิดดวงชะตารายเดือนกันหน่อยนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของดาวพฤหัสบดีที่ยกย้ายนะครับ ก็จะเป็นการโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องเฉพาะเรื่องดาวพฤหัสบดีอย่างเดียวนะครับ แต่คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่พูดถึงดาวทุกดวงเลยนะครับ เป็นดวงรายเดือนเนาะจำแนกกันมาเกี่ยวกับห้าเรื่องสำคัญในชีวิต การงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็โชคลาภนะครับ จะได้รู้ จังหวะจะโคนของชีวิตกันซะหน่อยนะฮะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องของการงานก่อนนะครับ การงานที่เริ่มมาถึงเนี่ยโผล่เรื่องการงานเลยราศีมีนเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวการงานเป็นดาวเจ้าเรือนอ่าไม่ใช่ดาวดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับที่เราคุยกันไปเมื่อคลิปก่อนนะครับแล้วก็เป็นดาวประจำตัว นะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวราศีมีนนะครับอย่างที่บอกไปนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะเริ่มสิ่งใหม่ เรื่องงานเนี่ยนะถ้าเป็นงานเก่านะคุณอาจจะได้ตำแหน่งใหม่นะครับหรือหน้าที่ใหม่นะความรับผิดชอบใหม่ๆได้ลูกน้องใหม่นะครับหรือแม้กระทั่งได้เจ้านายใหม่นะฮะมีสี่อย่างเนี่ยนะครับแต่ก็คือว่า ได้ตำแหน่งใหม่นะได้ความรับผิดชอบใหม่ ได้ลูกน้องใหม่ได้เจ้านายใหม่ใช่ไหม บางคนเนี่ยได้งานใหม่ <laughs> แล้วได้งานใหม่ออกจากที่เดิมแล้วก็ได้ที่ใหม่หรือบางคนเนี่ยไม่ได้ออกจากที่เดิมแต่ว่ามีงานเสริมมีอาชีพที่สองมีการรับจ็อบเข้ามานะครับซึ่งเป็นจังหวะที่เหมาะมากที่ราศีมีนจะรับจ็อบได้นะเพราะว่า ดาวการงานของคุณเนี่ยเนาะ ดวงแรกเนี่ยก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับก็เป็นมหาอุดในเรือนปุตตะแปลว่าจะได้งานใหม่นะครับแต่ดาวลาภะเนี่ยลาภผลในชีวิตเนี่ยซึ่งก็แปลว่าอาชีพเหมือนกัน ลาภะเป็นวินาศแสดงว่าคุณก็จะมีอาชีพที่ไม่เปิดเผยนะมีอาชีพลับๆด้วยเห็นไหม เพราะนั้นเนี่ยมัน สอดคล้องกันระหว่าง คนที่ทำงานประจำอยู่แล้ว ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนงานอะไรแต่ฉันแค่อยากจะมีอาชีพที่สองเพิ่มขึ้นมานะซึ่งอาชีพที่สองเนี่ยอาจจะไม่ได้อยากบอกให้ใครรู้นะหรือว่าฉันอยากจะทำเป็นความลับ ฉันอยากจะแบบทำ ทำ แบบปกปิดสักนิดนึงนะซ่อนเร้นสักนิดนึงอย่างเงี้ย เข้าเกณฑ์หมดเลยนะครับเพราะนั้นราศีมีนสามารถทำได้นะครับจริงๆคุณจะโดดเด่นทั้งในเรื่องของงานประจำนะแล้วก็งานอาชีพที่สองด้วยงานเสริมนะโดดเด่นทั้งสองงานนะครับ คุณก็ต้อง balance ให้ดีนะครับไม่ใช่บางคนเนี่ยจะทำงานประจำเบื่อเนาะ แล้วก็ไปทำงานเสริมใช่ไหมทำงานเสริมแล้วโฟกัสที่งานเสริมมากกว่าจนบางครั้งเนี่ยไอ้ส่วนของงานประจำเนี่ยก็ได้รับผลกระทบนะ ก็พยายาม balance ให้ดีกันแล้วกันนะครับ แต่การงานไม่มีปัญหาอะไรนะครับดูแล้วสบายมากนะครับงานที่เป็นงานเสริมงานจ็อบงานทำลับๆเนี่ย ก็มีคนช่วยเหลือด้วยนะมีคนช่วยเหลือนะครับ ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดสามารถทำได้แล้วงานปกติงานประจำของเราเนี่ยนะครับก็เป็นมหาอุดอะในเรือนปุตตะนะครับก็ถือว่าดีนะเออใช้ได้ใช้ได้ใครเริ่มงานใหม่ก็ ไม่ติดอะไรนะครับอาจจะต้องปรับตัวบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับด้วยธรรมชาติเรียนรู้นะครับวัฒนธรรมองค์กรเรียนรู้บุคคลใหม่ๆนะครับเรียนรู้ไปแล้วเดี๋ยวก็เข้าใจเองนะครับมันไม่ได้มีอะไรยากนะครับ โดยราศีของคุณเป็นราศีธาตุน้ำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ดาวประจำตัวเป็นดาวธาตุดิน ดินกับน้ำจริงๆก็คือแทรกซึมนะครับไปกันได้เป็นธาตุที่ส่งเสริมกันนะครับเพราะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นเรื่องการเงินนะที่อยากจะพูดคุยหน่อยนะครับเพราะว่าการเงินของราศีมีนในเดือนตุลาคมนี้นะครับมันก็ค่อนข้างที่จะกระท่อนกระแท่นอยู่เหมือนกันนะครับคือต้องเราต้องแยกนะเรื่องการงานหรือเรื่องธุรกิจอะไรต่างๆมันอาจจะส่งผลดีแล้วก็มีทิศทางไปในทางที่ดีมากๆนะครับแต่เรื่องการเงินเนี่ยนะ บางครั้งรายจ่ายเนี่ยมันไม่รอนะครับบางรายจ่ายเนี่ยจะมีอยู่นะฮะมีเข้ามาอยู่นะครับบางคนถ้าไม่ติดเรื่องรายได้นะที่กระท่อนกระแท่นก็จะไปติดเรื่องรายจ่ายนี่แหละที่มันมีมากนะดาวการเงินเนาะยังเป็นปรเกษตรแล้วอยู่ในเรือนมรณะกระเป๋ายังรั่วอยู่นะครับยังมีค่าใช้จ่ายนะในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยนะอาจจะหมดไปกับเรื่องที่แบบไปซ่อมแซมอะไรบางอย่างบางคนซ่อมรถนะบางคน ซื้อ เกี่ยวกับอุปกรณ์ ต่างๆนะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้านเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยนะครับหรือบางคนซื้อรถอย่างเงี้ยคือหลายอย่างนะมันเป็นมันเป็นทางที่เงินออกนะเออก็คุณก็มีเงินให้มีเงินให้มันออกแหละ <laughs> มีเงินให้ออกมีเงินให้จ่ายนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันจ่ายเยอะอยู่พอสมควรนะครับก็แล้วแต่เลยว่าว่าคุณจะจ่ายเรื่องอะไรใช่ไหม แต่มีเกณฑ์ให้จ่ายนะครับช่วงปลายเดือนน่ะจะดีขึ้นเพราะว่าช่วงปลายเดือนเนี่ยดาวการเงินเนี่ยย้ายเป็นเกษตราธิบดีในเรือนสุภะจะดีขึ้นช่วงปลายเดือนแต่ปลายนี่คือปลายจริงๆยี่สิบหกตุลานะครับปลายไหมปลายเลยแหละนะครับยี่สิบหกตุลานะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งถึงยี่สิบห้าเนี่ยมันเป็นช่วงที่รัดเข็มขัดนิดนึงเป็นช่วงที่กระเป๋าแหก <laughs> นะต้องรัดเข็มขัดหน่อยนะครับส่วนวันที่ยี่สิบหกเนี่ยดีขึ้นอ่าดีขึ้นนะครับก็ ดูแล้วก็บริหารจัดการเนาะตัวเองจะได้ไม่เดือดร้อนนะครับนี่คือเรื่องการเงินเนาะ ต่อมาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ราศีมีนเนี่ยดาวคู่ครองคือดาวพุธ ทั้งเดือนเนี่ยบอกเลยว่า สถิตอยู่ในภพมรณะนะครับจะมีการยกย้ายเนาะ ครั้งแรกก็คือยี่สิบสาม นะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อ่ะนะยี่สิบสามกลางคืนไง ยี่สิบสามกลางคืนเนี่ยนะพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ซึ่ง ดีขึ้น นะครับจากที่คุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะหนักหนาสาหัสนะครับพูดกันคนละภาษาบางทีการสื่อสารการสื่อความเนี่ยนะพูด A ถามตอบ B หรือว่าพูดกอไก่อ่าตอบตัว Z <laughs> คุยกันไม่รู้เรื่องหรอกนะเป็นอย่างนี้นะเพราะว่า พุธมรณะใช่ไหมราศีมีน พุธมรณะพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิคู่ครองใช่ไหมแล้วก็พุธเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุแปลว่าครอบครัวนะครับเหตุจะเกิดสองอย่างถ้าไม่เกิดกับเรื่องของ คู่ครองคนรักนะก็เกิดกับครอบครัวของของเรานะครับถ้าพูดถึงว่าเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อความที่เสียหายนะทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าไม่ได้เกิดกับ คู่ครองของเราหรือว่าครอบครัวของเราจะไปเกิดกับเรื่องของพวก ทรัพย์สินเราอะที่อยู่อาศัยหรือยวดยานพาหนะบางทีอาจจะทะเบียนขาด นะครับ ทะเบียนขาดเอกสารหายอะไรอย่างเงี้ย หรือเอกสารประจำตัวหมดอายุ ใบขับขี่บัตรประชาชนอะไรเงี้ยหมดอายุนะลองไปเช็คเช็คดูหน่อย นะครับราศีมีนจะเป็นอย่างเงี้ยอาจจะต้องไปต่อเอกสารอะไรบางอย่างนะครับ <coughs> จิบน้ำนิดหนึ่งนะฮะ ซึ่งนะครับในช่วง จังหวะที่มันจะดีขึ้นมาหน่อยก็คือช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า นะครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยดาวพุธเนี่ยเข้าสู่ราศีพิจิกนะครับ ก็ ดีขึ้นนะดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะยังไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดีขึ้นแต่เราก็ควรจะเงียบๆนะครับระวังเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวนะครับ นะดูดูแล้วก็ประคับประคองดีกว่าราศีมีนนะให้คุณไปเน้นหนักในเรื่องของเอ่อการทำงานนะครับการพยายาม อุดรอยรั่วด้านการเงินนะครับส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์อะไรต่างๆนะหรือเรื่องทั่วไปเอกสารอะไรทั่วไปเนี่ยทำมันแบบเงียบๆแก้ปัญหาไปแบบเงียบๆจะดีที่สุดนะครับ นะ ส่วนคนโสดนะคนโสดที่อยากจะเจอคนที่ถูกใจนะครับมันก็มีเกณฑ์เจอนะแต่รอให้ผ่านวันที่สิบเอ็ดไปก่อนนะครับเพราะว่าก่อนวันที่สิบเอ็ดเนี่ย ดาว ศุกร์เนี่ยซึ่งเกี่ยวความรักความสัมพันธ์ก็อยู่ในภพอรินะมันดูแล้วมันก็ยังไม่ได้ ยังมันยังไม่ได้สดชื่นอะไรเท่าไหร่นะครับแต่หลังวันที่สิบเอ็ดเดี๋ยวดาวศุกร์จะเล็งลัคนาราศีนะก็เกิดความรุ่มร้อนละนะเกิดความรุ่มร้อนขึ้นมาก็เป็นเรื่องของการต้องระวังที่แบบอ่าสมมติว่าคนโสดนะก็ คุณจะมีความที่แบบเฮ้ยอยากมีแฟนหรือว่ามีโอกาสไปใกล้ชิดเพศตรงข้ามนะครับจนบางครั้งเกิดการเกินเลยไปนะโดยที่บางทีมันอาจจะยังไม่ใช่รักแท้เนาะเกิดการเกินเลยไปก็เกิดปัญหาตามมาทีหลังใช่ไหมครับแล้วก็คนโสดเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับที่จะไป ไปข้องเกี่ยวเนาะกับ กับคนที่อาจจะบอกคนที่มีเจ้าของก็ไม่เชิงอาจจะคนที่เขาไม่ได้จริงจังกับเราดีกว่าใช้คำนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ส่วนคนที่มีคู่แล้วเนี่ยอาจจะต้อง พยายามระวังนิดนึงเรื่องความสัมพันธ์เนาะ <laughs> เรื่องความสัมพันธ์อย่างที่บอกไปอาจจะมี วิวาทะนะพ่อแง่แม่งอนกันนิดหนึ่งการสื่อสารการสื่อความมันจะมีปัญหานะครับก็จะเป็นช่วงแบบ ก็เกือบทั้งเดือนอ่ะมันจะมีช่วงดีอยู่แค่ประมาณหกวันเท่านั้นเองช่วงดีก็คือช่วงยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้านะนอกนั้นมีปัญหา <laughs> นะครับประมาณนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพของราศีมีนนะครับว่าค่อนข้างที่จะ โฟล์อ่ะหาโฟล์หมายถึงว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีนนะ ถ้าเกิดเจ็บป่วยอยู่นะครับก็จะเจอหมอดีเจอยาดีเจอโรงพยาบาลที่ดีแต่อาจจะเป็นที่ใหม่นะหมอใหม่ยาใหม่โรงพยาบาลใหม่ ถ้าไม่เป็นโรงพยาบาลใหม่อาจจะเป็นหมอคนใหม่ ถ้าไม่ใช่หมอคนใหม่อาจจะเป็นตัวยาตัวใหม่อะไรเงี้ยบางอย่างที่มันเป็นของใหม่ ก็จะช่วยรักษาเราให้สุขภาพเราดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่แบบป่วยนะและสำหรับคนที่ไม่ป่วยนะสบายมาก <laughs> ไม่มีอะไรนะครับชิวๆเลยนะ ต่อมาในเรื่องของ โชคลาภล่ะนะครับโชคลาภราศีมีนเนี่ยในวันที่หนึ่งเนี่ย นะครับหมอแมนค่อนข้างที่จะมองว่ามีเกณฑ์อยู่นะครับมีเกณฑ์อยู่พอสมควรเพราะว่า ดาวโชคลาภเนาะ ดาวโชคลาภในวันที่หนึ่งเนี่ย กดดูอีกนิดนึงอ่ะเพื่อความชัวร์นะครับ ดาวโชคลาภวันที่หนึ่งเนี่ยเป็นสิบเอ็ดแก่ลัคนานะครับดาวโชคลาภของราศีมีนคือดาวจันทร์นะครับ นะดาวโชคลาภดวงที่สองก็คือดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์เป็นวินาศเนาะแต่เป็นการเป็นวินาศที่อยู่คู่กับราหูคู่มิตรใหญ่นะครับอาจจะได้โชคลาภลับๆอ่ะ โชคลาภลับๆถ้าไม่ได้เป็นแบบถูกหวยแบบลับๆเอาง่ายๆว่า คือดาวเจ็ดแปดอยู่ในภพวินาศอ่ะมันก็คือหวยแบบลับๆอ่ะ <laughs> พอจะเดาออกไหมอ่ามันคือหวยแบบลับๆหวยแบบช่องทางธรรมชาตินะครับเออแล้วก็ในจุดตำแหน่งปุตตะเนี่ยดาวจันทร์เนี่ยเป็นสิบเอ็ดแก่ลัคนาตัวนี้ได้องค์เกณฑ์ที่เรียกว่าปทุมเกณฑ์จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลัคนะครับแถมยังได้พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยนะได้ปทุมเกณฑ์ถึงสองดวง นะแข็งแรงนะอ่าเรื่องโชคลาภเรื่องทรัพย์สินนะครับถิ่นฐานบ้านช่องที่อยู่อาศัยโยยานพาหนะโดดเด่นหมดเลยนะครับเข้มแข็งแข็งแรงอยู่พอสมควรนะครับ วันที่หนึ่งเนี่ย หมอแมนถึงจัดไว้ถึงอันดับที่สองเลยนะราศีมีนเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับคราวนี้เนี่ยอ่ะเรามาดูในช่วงวันที่สิบหกเนี่ยเป็นยังไงนะครับ วันที่สิบหกเนี่ยราศีมีนเนี่ยจริงๆมีดาวจันทร์เนี่ยเล็งลัคนาราศีนะหมอแมนจะบอกอย่างนี้ ดาวจันทร์เนี่ยเล็งลัคนาราศีดาวโชคลาภเนี่ยเล็ง จริงๆแล้วค่อนข้างดีมากนะอ่าแต่มันเกิดภาวะที่หมิ่นเหม่นะครับเพราะว่าตามปฏิทินสุริยญาติเนี่ยดาวจันทร์จะย้ายราศีเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบหกนาที สิบห้านาฬิกายี่สิบหกนาทีนะ คือหวยบางหวยก็ออกแล้วนะ ออกแล้วนะเออบางบางหวยยังไม่ออกกำลังจะออกใช่ไหมเออแล้วดาวจันทร์เนี่ยยกย้าย นะครับ อ่าต้องบอกว่าดาวจันทร์ไม่ได้เล็งดวงชะตาพูดผิดดาวจันทร์เป็นเกษตราธิบดีเออนะครับดาวจันทร์เป็นเกษตราธิบดีนะครับในวันที่สิบห้านะครับแล้วก็วันที่สิบหกในเวลา ก่อน บ่ายสามยี่สิบหกดาวจันทร์ก็ยังเป็นเกษตราธิบดีอยู่นะครับ คือมัน เอาง่ายๆว่า อยู่คู่กับ ดาวพฤหัสด้วยอ่าอยู่คู่ดาวพฤหัสคู่ธาตุดินอันเนี้ยถือว่า ต้องพูดเลยว่ามีเกณฑ์มากๆมีเกณฑ์สูงอะแต่หลังจาก สิบห้านาฬิกายี่สิบหกนาทีแล้วอะดาวจันทร์ยกเข้าสู่ภพอริ อ่ะตรงนี้เกณฑ์มันก็น้อยลงเห็นปะ ก็เหลือแต่ดาวพฤหัสบดีที่เป็นตัวช่วยอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันเลยว่าจะยังไง ดาวย้ายช่วงคาบเกี่ยวจริงๆ ก่อนที่สลากจะออกสลากออกแล้วโดยประมาณก็สามโมงครึ่งแล้วนะ อันเนี้ยสามโมงยี่สิบหกดาวโชคลาภเคลื่อน เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับว่าบุญวาสนาใครแข็งแรงกว่ากันใช่ไหมโดยดวงดาวเนี่ยค่อนข้างที่แบบโอ้โห นะเหมือนดาวแกล้งกันเลยนะเออ ถามว่ามีเกณฑ์ไหมมีเกณฑ์อยู่มีเกณฑ์อยู่เรื่องโชคลาภถือว่าเดือนตุลาคมเนี้ยราศีมีนเนี่ยดูตามแนวโน้มดวงดาวแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ได้ลุ้นทั้งเดือนนะครับ อานิสงส์ของ ดาวพฤหัสบดีนะมาอยู่ในเรือนโชคลาภเห็นไหมวันนั้นไปลุ้นกันนะราศีมีนขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ เอาล่ะนี่คือทั้งหมดของดวงชะตาราศีและลัคนาราศีมีนในเดือนตุลาคมสองห้าหกแปดครับ